สวัสดีครับวันนี้ พามาเยี่ยมชม สวนมะยงชิด ของของน้าครับผม พบกับช่องเลื่อยเปื่อย Channel ครับผม
อ๋อ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ต้นไหนมันสิอร่อย
เนาะ น้อย
นี่
เนี่ยไอ้ต้นนี้จะอร่อยกว่าเขาแล้วก็ต้นมันบอมันบอนั่น ต้นน้อยแต่ลูกมันโตที่เนี่ย แล้วก็ต้นนู้นข้างในนู่น
นี่ครับ อันนี้ก็ลอกครับ ทีมงานก็ลอก
เออหวาน
เออเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหลุดวะ
นี้ได้พาพี่ๆน้องๆมาชมสวน
ข้างในอะนะ
ของน้าครับผม
เขาไม่ได้มั้ง
ที่ สุโขทัยครับ
หาเรื่องเรียกข้างในบน
มะยงชิดรุ่นสองนะครับผม เยอะมากครับดก อันนี้จะเป็นรุ่นสาม นี่ครับ ทีมงานเยอะแยะเลยครับผม นี่
ยังไม่สุกเลยนะอันนั้นนะ
วันนี้เราได้ทีมงานพรีเซนเตอร์เยอะแยะเลยครับผม
มันยังเขียวเลย ไม่ได้ ต้องสีส้มแป๊บ
ให้มาดูนะครับตอนนี้ นี่ครับผลผลิตที่เก็บได้ครับ
นี่ถ้ายิ่งอย่างนี้นี่จะหวานนะเพราะเราถือว่าแย่งนกกินเนี่ย
อ่า
จะหวานมาก
อันนี้ ไข่ไก่เบอร์สองนะครับ
ตายสอยแย่งนกมาแท้เลยนะ
นี่
อืมอืม
แซ่บบ่
ขนาดแย่งนกกินแล้วเนี่ย หวาน
<laughs> นี่
ถ้ายิ่งลูกใน
นี่นี่นี่ ลูกนี้ลูกนี้เร็วลูกมันเริ่มเลย
โอ้ยยังสุกไปเต็มที่เลย
เอาเลย
ยังนั่นอยู่ลูกนี้ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยนะ
อ่า
อืม
นี่ ลงมาแล้วครับ นี่ครับ
ลูกใหญ่มาก
ถือว่าลูกใหญ่นะครับนี่รุ่นสองครับรุ่นแรกเก็บไปแล้ว นี่รุ่นสองนะครับ
แต่หัวหนูมันยิกแล้วนะ
กินได้ มันไม่ได้
พ่อขยับอันนี้ออกมาหน่อยได้ไหม
โอ้อีกิ่งนี่นก
ไปไหม
นกกินหมดเลยวะ
โอ้โห เยอะแยะครับผม
ต่อยไง ต่อยเอาไข่มดแดงไง
ไม่ได้ อ่า
วันนี้ได้มาภารกิจพิเศษนะครับได้กลับมาบ้านเกิดครับ
พี่อุ้มเราขอบ้างดิ ยังไม่เคยได้สอยเลย โอ้ยแย่งอ่ะ
เจอเจอหลังมดแดงเราได้
นี่ครับ
ถ่ายคลิปแย่ไข่มดแดงต่อเลยไหม
นี่เลย เยอะมากครับ เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของสวนนะครับ
เจ้าของสวนกำลังปีนต้น เจ้าของสวนกำลังปีนต้นครับ โอ้โหนกเยอะเลยล่ะ ไม่ไม่
นี่
นกมันก๊อกไว้อะ
ไม่
นี่ครับเจ้าของสวนครับ หัด
กางเกงตัวละพันแปด
ย้อนแสงหน่อยนะครับผม มองไม่เห็นครับ
อ๋อกางเกงตัวละพันแปด
ขายสองโลเท่าไหร่เจ้าของสวน
โลละร้อย แสดงเกงอ่ะ โลละร้อยโลละร้อย
ขึ้นอ่ะต้องเราต้องไป
ทำไมไม่ใส่กางเกง
สิบโลขึ้นนะครับ
ถอยถอย
สิบโลขึ้นโลละร้อย มะยงชิด ลูกเท่าไข่เบอร์สอง นึกถึง สภาพไข่เบอร์สองเอา
พี่หนูทำไม่ได้
ว่ามันใหญ่ขนาดไหน
อีต้นนี้นี่
เนี่ยนะ
ต้นนี้นี่มาแอบแซบลักไปกินเลยนะเนี่ยต้นนี้เนี่ย
โอ้
เนี่ยนะ
เรามีผู้ชำนาญการ
แอบแซบเลย
ใกล้มือใช่ไหม อันนี้ขี้ปากนก
ใกล้มันใกล้ จอดรถปุ๊บ แล้วมุ่งเข้าได้เลย
เอา ลองชิมให้ขี้ปากนกกันนะ
สวนล่มลื่นครับ
ไม่กล้า
อร่อย
อือหือ
นี่ครับ ก็ย้อนแสงหน่อยนะครับผม พอดี กล้องมือใหม่ครับ ครับ เนี่ยลูกใหญ่ ซอยไล่ซอยไล่เลย อ่ะเด็ดลูกนี้มาให้หน่อยครับ
อย่า ระวังฟาดหัวใคร
หอม
เดี๋ยวเอาเอา
สักคน อันนี้มันเยอะ
ลูกไหนอ่ะ
เนี่ย ลูกย้อยน่ะลูกย้อย
ไม่เหรอ
นี่เสาะไม่ใช่
ไม่เหรอ
อ่านั่นแหละ
อืม
เฮ้ย
ไปไปหนูไป
อืม
ติดกิ่งไหม ไม่มีมดเหรอ
อืมอืม
นี่
แน่ใจนะ
อันนี้ลูกเล็กครับ
ลูกไหนสั่งไม่ได้
ถ้าขึ้นไปก็รู้เองแหละ
นี่จะชิม
พี่อุ้มมาพ่อเอากิ่งนั้นออกก่อนที่กิ่งนี้มันจะหักแล้วนะ
จะชิมดูนะครับ โอ้
สงสารลูกที่เหลืออยู่เออน่ะ
ทั้งหมด
ก็อีก
แป๊บนึงนะนี่ได้ไหมอะพ่อ
นี่ครับ
เอาให้มันสุกตรงนั้นเนี่ยจะได้
ประมาณนี้ได้ไหม
ขายส่งโลละร้อยนะครับ
เดี๋ยวพี่อุ้มเดี๋ยว
สิบโลขึ้น
ไปเอาโทรศัพท์มาปะแปะ
โลละร้อย
เอาโทรศัพท์มาปะ นัดเอาโทรศัพท์มาปะ
สิบโลขึ้นนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา
ทำไมอะจะทำอะไรอะ
ถ่ายรูปให้
คิดดิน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 
โทรศัพท์สามสี่เครื่องอยู่บ้านเนาะ
นี่เจ้าของสวนดู ไม่เห็นหน้าเลย
พอสรุปเอาลูก หนูเอาเลยนะ
โอ้แต่เลนส์โฟกัสผม
เอาอันนั้น
มันนั่น
นี่
ได้อยู่
อาชีพเขาบวชที่องค์เราวันนี้บวชพระอาเพชร
สององค์
ฮะ
ระวังนะ
สององค์
ลูกใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ลูกคนหกหลุมเอ้ยคนบึงขนมนะ
เดี๋ยว ขอ
ก็หลานตะพุด
มาเป็นพวง โอ๊ย
หลานใครนะ
หลานตะพุดซอยซับงามน่ะ
อันนี้แตกเลยพี่นกกินนกกินนะ
เอออยู่งั้น
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผมฝาก
เอออย่างนั้นแหละ
คลิป เลื่อยเปื่อย Channel
อ่านแล้วเนี่ยเอามีดปาด
ช่องน้อยๆ ของคนหัดทำคลิปนะครับผม
เก็บไปลุงเดิมเขาก็เอาไปให้อ่ะนะ
ฝาก
ที่ปากนกอะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ยิ้มมองที่กล้องน้องออมไม่ค่อยมองกล้องเลย หนึ
ช่องเลื่อย่เปื่อย
ง
Channel เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับการทำคลิปครับ
หนึ่ง
Channel
นี่ครับ
ช่วงอีกวันไหนไหน
สวัสดีครับ
น้องเอียงเอียงเอออย่างเงี้ย
ของไหน
บ๊ายบาย
คีโมชาแนลไง
อ่ะเออเอียงเดี๋ยวนะ
ฮะ